คะแนนเต็มอีกแล้วเหรอเนี่ย เห็นไหมล่ะแม่ลีโนว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
ลูกแม่เก่งที่สุดเลยลิโนวาหนูทำให้แม่ภูมิใจจริงๆ
หนูก็แค่ทำให้ดีที่สุดเองค่ะ
ซาน่า หนูควรเอาเป็นแบบอย่างน้องบ้างนะ ลิโนวายังทำได้ดีขนาดนี้เลยนะลูก
ลิโนว่าพี่ทำขนมโปรดของเธอไว้น่ะ มากินด้วยกันสิ
จริงเหรอพี่ หนูดีใจมากเลย เย่เย่เย่จะได้กินขนมสีมือพี่สาวแล้ว ทำทำไมพี่ถึงหัวเราะแบบนั้นล่ะคะ เออพี่ พี่คะทำทำไมเรามาถึงอยู่ที่นี่
เงียบซะ
ฮะ พี่ พี่จะทำอะไรอ่ะ พี่อย่าทำแบบนี้เลย หนูหนูเจ็บ พี่
ถ้ากูไม่มีความสุข อย่าหวังเลยว่ามึงจะได้มีความสุขในโนวา
ลูก ซาน่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมลูกถึงร้องไห้
ลิโนวา ลิโนวาหายไปค่ะ อยู่ดีๆก็ไม่เจอแล้ว
อะไรนะ เธอหายไปได้ยังไง นี่แกน่ะ จะวิธีไหนก็ได้ หรือจะเอาเท่าไหร่ก็บอกมา รีบไปตามหาลูกสาวฉันมาซะ
รับทราบครับ
คุณหนูลีโนวา พระเจ้า สภาพเธอ
ลีโนวา ลูกพ่อ
แม่อยู่ตรงนี้นะลูก แม่อยู่ตรงนี้ทุกวัน
ลูกพ่อเก่งมากแล้ว แค่ตื่นขึ้นมาก็พอ
ริโนวายังมีชีพจรและสมองตอบสนองเล็กน้อย แต่ว่า ตอนนี้เข้าสภาวะโคม่าไปแล้ว
พ่อ
ฮะ ริโนวา พูดอีกทีสิลูก
พ่อหนูอยู่ที่ไหนคะ
จำไว้นะลูก ลูกไม่จำเป็นต้องดีที่สุดอีกต่อไป แค่เป็นริโนวาที่ยังยิ้มได้ พ่อก็ภูมิใจที่สุดแล้ว
ค่ะพ่อ ถ้านั้นหนูไปก่อนนะคะ